คุณก๊อฟค่ะ คุณก๊อฟ โอ้ my god เงิน ถ้าฉันเอาไปสักก้อนนะ คงจะสบายอีกหลายเดือนเลย
คุณก๊อฟคะ บ้านรวยขนาดเนี้ยเอาเงินไปนิดๆหน่อยๆก็คงไม่รู้หรอกมั้ง คุณก๊อฟคะถ้าคุณไม่อยู่ในห้องเนี่ยฉันไปแล้วนะคะ
ไม่ผ่าน เหลือคนสุดท้ายแล้วสินะ
คุณก๊อฟคะ คุณก๊อฟเอา ไม่อยู่เหรอ แล้วทำไมเอาเงินมาทิ้งเรี่ยราดไว้แบบนี้เนี่ย
ฉลาดดีนี่ ผ่าน พวกคุณสองคนเป็นอะไรเหรอคะ เห็นเกามาสักพักละ
ก็ไม่รู้สิคะก็เมื่อกี้คุณบอกให้ฉันขึ้นไปบนห้องของสามีคุณพอเดินลงมาฉันก็คันเลยค่ะไม่รู้โดนตัวอะไรกัด
ใช่ค่ะ ก็เมื่อกี้ฉันรออยู่ที่เตียง เหมือนมีอะไรไม่รู้มากัด สงสัยจะเป็นมดแดงมั้งคะ
เหรอคะ
แล้วสรุปวันนี้พวกเราจะได้เจอกับสามีของคุณไหมคะ ขึ้นไปบนห้องก็ไม่เห็นเจอใครสักคน
ใจเย็นสิคะ สามีของฉันคงจะเข้าห้องน้ำอยู่มั้งคะ
โอ้ย แล้วเนี่ยคุณจะทดสอบอะไรพวกเราอีกล่ะคะเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้
เออ ขอโทษนะคะ คุณหาคนท้องมาแทนคุณไม่ใช่เหรอคะ แล้วทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยล่ะคะ
ถ้าเธอไม่อยากทดสอบ สละสิทธิ์ก็ได้นะ
ฉันขอเจอหน้าสามีคุณเลยไม่ได้เหรอคะ พอดีว่าฉัน ไม่ค่อยถนัดเรื่องอะไรแบบนี้เท่าไหร่อะค่ะ
ฉันว่าเมื่อกี้ ฉันก็พูดชัดเจนแล้วนะ
เรื่องมาก
แต่ถ้าเธอไม่อยากทำเนี่ยนะเธอก็สละสิทธิ์แล้วก็ตกรอบไป
คนแรก เชิญได้ คนที่สอง เชิญ ถึงคิวเธอละ
ถ้าฉันทำตามที่คุณบอก ฉันจะได้เจอหน้าสามีคุณจริงๆใช่ไหมคะ
ถ้าเธอทำตามขั้นตอนของฉัน เธอก็จะได้เจอสามีฉัน
นี่รีบๆทำไปเถอะเสียเวลาคนอื่นเขา เอ้า ยังไม่ไปอีกรีบออกไปสิไป
บททดสอบต่อไป บททดสอบนี้ใครเป่าแป้งในจานแล้วเจอรูปของสามีฉัน ก็รับรางวัลที่อยู่ตรงหน้านี้ไปเลย เงินสดมูลค่าห้าล้าน พร้อมกับทองหนักสิบบาท
จะได้ทั้งหมดนี้ไปเลยเหรอคะ
ใช่
เอ้า ฉันจะเอาวันนี้
แล้วถ้าไม่เป่าล่ะคะ
เอ้าเธอนี่อะไรกันนะกันหนาเนี่ยฮะถ้าไม่อยากเป่าแล้วนะก็ออกไปเลยไปไป
ใช่เสียเวลาจริงๆเลย
ถ้าฉันเป่าแป้งในจานนี้หมด ฉันจะได้เจอกับสามีคุณจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลย
ตกรอบ ทำไมพวกฉันถึงตกรอบล่ะคะ
นั่นน่ะสิคะทั้งทงที่ฉันน่ะก็ทำแบบทดสอบผ่านมาตั้งสองแบบทดสอบเลยนี่คะ
กระดาษแผ่นนี้น่ะเหรอ
แล้วทำไมด่านแรกคุณถึงกากบาทฉันล่ะคะ
ทำไมน่ะเหรอ บริการ
นี่ครับ
ถ้าฉันเอาไปสักก้อนนะ คงจะสบายไปหลายเดือนเลยแหละ
ถ้าคุณก๊อฟไม่อยู่ในห้องเนี่ยฉันออกไปข้างนอกแล้วนะคะ แล้วแบบทดสอบที่พวกเราวัดกันนั่นมัน
ใช่ ฉันแค่อยากจะรู้ว่าใครเอาเงินของฉันไป
แล้วที่พวกเราสองคนคัน อย่าบอกนะว่า
ก็หมามุ้ยยังไงล่ะ
หมามุ้ย
นี่ไงหลักฐาน ฉันคงไม่ยอมให้คนอย่างพวกเธอสองคนมาอุ้มท้องแทนฉันหรอกนะ มีหวังก๊อฟได้โดนผลาญเงินไปหมดแน่ๆ เชิญพวกเธอทั้งสองคน ออกไปจากบ้านของฉันได้ละ เชิญ เอาตัวออกไป
ไม่ต้อง ฉันเดินเองได้
ฉันก็เดินเองได้อ่ะ
เลิกเล่นได้แล้วนะเยลลี่
ก็ได้ค่ะพี่ก๊อฟ
พี่เหรอคะ
เออ เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น มันเป็นแผนของพี่ก๊อฟเองแหละพี่ก๊อฟเขาอยากเจอเธอมากเลยนะ
แล้ว พี่กับก๊อฟ ไม่ได้เป็นสามีภรรยากันเหรอคะ
ใช่ ฉันกับก๊อฟเป็นสามีภรรยากันที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ว่าที่เราแต่งงานกัน เพราะธุรกิจที่บ้านอะเราสองคนไม่ได้รักกันจริงๆฉันมีคนที่ฉันรักอยู่แล้ว ส่วนพี่ก๊อฟ ก็มีคนที่เขารักอยู่แล้ว ต่อไปนี้ทั้งสองคน ก็ทำตามหัวใจตัวเองเลยนะ ฉันขอให้ทั้งสองคนโชคดี ฉันฝากพี่ก๊อฟด้วยนะ
ขอบใจมากนะเยลลี่ที่เข้าใจพี่อะ ต่อจากนี้ไปเนี่ย พี่จะเป็นคนขอดูแลปอเองนะ พี่รักปอนะ
ปอก็รักพี่ค่ะ
ความรักเป็นสิ่งสวยงาม หากได้เจอคนที่เรารักแล้ว จงใช้ชีวิตทุกวินาทีอยู่ด้วยกันให้มีค่ามากที่สุด เยลลี่ซีรีส์